หลายหลายท่านเคยสงสัยว่า co-payment ที่อยู่ในประกันสุขภาพคืออะไร แล้ว co-payment น่ะมันมีทั้งหมดกี่แบบ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า co-payment คืออะไร มีไว้เพื่ออะไร และมันมีทั้งหมดกี่แบบ co-payment คือสัญญาที่แนบอยู่ในประกันสุขภาพว่า ผู้เอาประกันต้องมีส่วนร่วมในการจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อครั้งในการรักษาแต่ละครั้งนะครับ แต่ไม่เกินสิทธินะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการป่วย ทุกๆครั้งที่มีการป่วย ผู้เอาประกันต้องร่วมจ่ายเสมอตามสัญญาที่ได้ทำเอาไว้ co-payment นะมันมีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือเกิดขึ้นพร้อมกับสัญญา เป็นอันว่าผู้เอาประกันเต็มใจที่จะทำ เต็มใจที่จะมี co-payment เพื่อที่จะให้เบี้ยประกันมันลดลง หมายความว่าโดยปกติจ่ายเบี้ยประกันอยู่ หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าในสัญญาบอกว่าคุณต้องร่วมจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ บริษัทประกันก็จะลดเบี้ยประกันให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือได้จ่ายเบี้ยประกันแค่ เจ็ดพัน บาท นี่คือลักษณะที่หนึ่ง ลักษณะที่สอง คือ co-payment ที่เกิดขึ้นภายหลัง เกิดขึ้นภายหลังเกิดขึ้นยังไง ในข้อกำหนดทั่วไปข้อที่เจ็ด การต่อสัญญา นะครับ ท่อนสุดท้ายก็บอกว่าหากผู้เอาประกัน เคลม โรคง่ายๆเก้าหมวดโรคเกินสามครั้งขึ้นไป และ เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกัน ในปีถัดไปผู้เอาประกันต้องร่วมจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ค่ารักษา ครั้งนั้นๆ นั่นคือลักษณะที่หนึ่ง ในลักษณะที่สอง ผู้เอาประกันเคลมโรคทั่วๆไป ปีหนึ่งเกินสามครั้ง และเกิน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกัน ในปีถัดไปผู้เอาประกันก็ต้องร่วมจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ในกรณี เจอทั้งแบบที่หนึ่ง เจอทั้งแบบที่สอง แบบนี้ co-payment จะรวมเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในปีถัดไปในกรณีที่ผู้เอาประกันไม่มีการเคลมหรือเคลมข้างละสองครั้ง หรือนะครับเคลมข้างละหนึ่งครั้ง ในปีถัดไปก็จะไม่โดน co-payment ก็จะคืนสภาพให้ co-payment ถูกสร้างออกมาเพื่อไม่ให้ท่านโดนเพิ่มเบี้ยโดยที่ไม่จำเป็น ออกมาเพื่อช่วยผู้เอาประกัน ออกมาเพื่อให้ธุรกิจประกันไปต่อได้นะครับ เพราะว่าการทำประกันคือการแชร์กันไม่ได้เป็นการซื้อใดๆนะครับ แล้วติดตามผมในคลิปถัดไปท่านจะได้เข้าใจว่าอะไรคือการแชร์กัน ประกันสุขภาพไม่ได้ซื้อจริงหรือไม่แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังขอบคุณครับ